การแข่งขันฟุตบอลในทุกรายการค่ะมักจะมีผู้เล่นที่ได้รับการบันทึกว่ามีสถิติการยิงประตูมากที่สุด หรือที่เรียกกันว่าดาวซัลโวค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่ค่ะมักจะเป็นนักเตะในตำแหน่งกองหน้าหรือบรรดาแนวรุกที่มีโอกาสจบสกอร์อยู่เสมอ ขณะเดียวกันค่ะนับตั้งแต่ศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนหรือ AFF Cup เริ่มต้นฟาดแข้งอย่างเป็นทางการครั้งแรกเมื่อปี 1996 ค่ะ ก็มีนักเตะหลายรายที่ยิงประตูได้อย่างเป็นกอบเป็นกำจนเป็นที่รู้จักของแฟนบอล และวันนี้ค่ะเราจะพามาพบกับ 5 อันดับแข้งที่ทำประตูสูงสุดตลอดกาลของทัวร์นาเมนต์นี้ค่ะ โดยอันดับที่ 5 ค่ะเป็นของอดิศักดิ์ไกรษรนักเตะจากไทยยิงได้ 13 ประตู อันดับ 4 ค่ะเป็นลีฮุนดุกนักเตะจากเวียดนามยิงได้ 14 ประตู ส่วนอันดับ 3 ค่ะ ยิงได้เท่ากันที่ 15 ประตู นั่นคือวรวุฒิศรีมะคะจากไทย และก็ลีคองวินจากเวียดนามค่ะ และอันดับที่ 2 ค่ะ ตกเป็นของโนฮาลัมชะจากสิงคโปร์ที่ยิงได้ 17 ประตูค่ะ และอันดับ 1 ก็เป็นใครไปไม่ได้นอกจากธีรศิลป์แดงดาจากไทยที่ยิงไปได้ 25 ประตูค่ะ
กำลังเป็นภาพไวรัลที่ชวนสงสัยค่ะ โดยโทมัส เซคคอน นักว่ายน้ำหนุ่มจากประเทศอิตาลีวัย 23 ปี ออกมาเผยเหตุผลที่เขาตัดสินใจ เก็บข้าวเก็บของออกจากบ้านพักนักกีฬา ที่ย้ายไปนอนในสวนสาธารณะในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส โดยเขาบอกว่าในหมู่บ้านนักกีฬามันนอนยากมากๆ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือว่ากลางคืน ที่นี่ไม่มีแอร์ทำให้อากาศร้อนมากๆ อาหารก็ไม่อร่อยทำให้นักกีฬาหลายคนรวมถึงผมต้องออกมา แต่มันไม่ใช่ข้ออ้าง มันคือความจริง และหลายคนคงไม่รู้ว่า ในนี้มันต้องเจอกับอะไรบ้าง อย่างตอนที่ผมอยู่บ้าน ผมมักจะชอบนอนกลางวันเสมอ แต่สำหรับที่นี่ผมต้องเจอกับความยากลำบาก ทั้งอากาศที่ร้อนและเสียงที่ดังมากๆ โดยสำหรับโทมัส เซคคอนค่ะ เป็นเจ้าของเหรียญทองกรรเชียง 100 เมตร และเหรียญทองแดงในประเภทผลัดฟรีสไตล์ 4x100 เมตร ในโอลิมปิกเกม 2024 ค่ะ
โจ ณัฐวุฒิ นักชกอินดี้ จากโคราช วัย 34 ปี เปิดค่ายโชว์ความพร้อมเต็มสูบก่อนก้าวขึ้นสู่สังเวียน ในฐานะผู้ท้าชิงบัลลังก์จากตะวันฉายพีเคแสนชัย เจ้าของเข็มขัดแชมป์โลก วันมวยไทย รุ่นเฟเธอร์เวท 145-155 ปอนด์ วัย 25 ปี ในศึกวัน 167 ที่ Impact Arena เมืองทองธานี เวลา 7 นาฬิกาของวันที่ 8 มิถุนายนนี้ โดยเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคมที่ผ่านมา โจ ณัฐวุฒิได้เปิดค่ายมวยลูกทัพฟ้าที่ตนเองใช้เป็นสถานที่เก็บตัวในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนการแข่งขันต้อนรับพี่น้องสื่อมวลชนเพื่อทำกิจกรรม Open Workout เช็คความฟิตนักกีฬาและเก็บภาพการฝึกซ้อมอย่างเป็นกันเอง รวมทั้งให้สัมภาษณ์เปิดใจถึงความพร้อมก่อนขึ้นสังเวียนในอีก 2 สัปดาห์ข้างหน้าว่า ผมเพิ่งเดินทางจากสหรัฐอเมริกา มาถึงประเทศไทย เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ ส่วนสภาพร่างกายตอนนี้ถือว่าพร้อมเต็มร้อยแล้ว เพราะหลังจบไฟต์ล่าสุดเมื่อปลายปีที่แล้วผมก็เข้ายิมซ้อมเป็นชีวิตประจำวันของผมอยู่แล้ว ก่อนจะมาเร่งซ้อมหนักขึ้นในช่วง 2 เดือนสุดท้ายครับสำหรับคู่ชกในไฟต์นี้อย่างตะวันฉาย แม้จะอยู่ในช่วงฟอร์มร้อนเกินต้าน โดยเฉพาะไฟต์ล่าสุดที่เพิ่งปราบผู้ท้าชิงตัวตึงอย่างซูเปอร์บอลเทรนนิ่งแคมป์แต่โจยังคงยืนยันชัดเจน ไม่มีคำว่าหวั่นใจในพจนานุกรม พกความเชื่อมั่นเหมือนทุกไฟต์ที่ผ่านมา และยังเชื่อว่ามีโอกาสสูงมากที่แฟนมวยทั่วโลกอาจจะได้เห็นใครสักคนร่วงลงไปกองหมดสภาพในไฟต์นี้ ผลงานไฟต์ล่าสุดของตะวันฉาย สุดยอดสมคำร่ำลือครับ เหมาะสมแล้วที่น้องเขาเป็นแชมป์น้องเขาพัฒนาเรื่องการออกหมัดออกศอกได้คมและรวดเร็วขึ้น ส่วนลูกเตะและลูกถีบนั้นทำได้ดีอยู่แล้ว ต้องยอมรับว่าจุดแข็งของน้องเขามีรอบตัว ส่วนจุดอ่อนมองเห็นยากมาก ผมต้องลองไปดูบนเวทีอีกทีว่า วันนั้นน้องเขาจะมาสไตล์ไหน และจะมีช่องโหว่ตรงไหนให้ผมเข้าทำบ้าง ด้วยความที่เราสองคนเป็นมวยกล้าได้กล้าเสียเหมือนกันทำให้โอกาสไม่ครบยกมีแน่นอน ขึ้นอยู่ที่ว่าใครจะโดนก่อน และก่อนขึ้นชกทุกครั้ง ไม่ว่าจะเจอกับใครก็ช่าง ผมเป็นคนมั่นใจในตัวเองเสมอ ไฟต์นี้ผมพร้อมสู้เต็มที่ ผลจะออกมาเป็นยังไง เราค่อยมาว่ากันอีกทีครับ ทีมไทยกลายเป็นหนึ่งใน2ทีมของการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2024 ที่ไม่ชนะใครใน 4 เกมแรกหลังแพ้เกาหลีใต้ที่ในรอบ 3 ปีหลังไทยผูกขาดชนะมาตลอด มีเพียงบัลแกเรีย ทีมเดียวที่แพ้รวด 4 เกม โดยนายณัฐพลศรีสมุทรนาคหรือโค้ชยักษ์เผยว่าก่อนอื่นต้องขอโทษพี่น้องชาวไทยที่วันนี้ผลออกมาเราแพ้เขา1-3 เซตแต่นักกีฬาทุกคนก็ทำเต็มที่แล้วเราก็เสียตัวเซตไปอีกคนคือพรพันธ์ซึ่งมันต้องเป็นตัวเปลี่ยนเกมถ้าเรามี2คนมันก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนเกมได้ครับแต่เราเหลือคนเดียวต้องใช้ให้ได้มากที่สุดแต่ผลออกมานักกีฬาก็ทำเต็มที่แล้วเพราะฉะนั้นก็ฝากตามเชียร์เราต่อไปครับเพราะว่าเรายังมีอีก2สัปดาห์ที่เราจะต้องแข่งที่มาเก๊าและฮ่องกงทุกทีมหนักหมดเพราะฉะนั้นเราก็จะกลับไปซ้อมที่กรุงเทพแล้วเริ่มต้นใหม่รวมกับคนที่อยู่เมืองไทยโดยมารวมกันแล้วดูว่าใครดีที่สุดใครสมบูรณ์ที่สุดคงจะต้องเอาไปเราขาดตัวหลักๆหลายคนเหมือนกันถ้าเรามีอัชราพรมาช่วยอีกคนหรือพรพันธ์ไม่เจ็บผมมองว่าเราสู้ได้เราคงไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกแล้วครับเพราะว่าเราแพ้4เกมรวดคะแนนเราคงสู้ทีมอื่นไม่ได้คิดว่าเราจะสู้ต่อไปครับเพื่อรักษาแรงกิ้งของทีมเราเอาไว้สัปดาห์ที่2ทีมหนักเช่นกันแต่คิดว่าฝรั่งเศสเราสู้ได้ฝากเชียร์เราต่อไปด้วยครับเราจะไม่ยอม
สหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือยูฟ่าค่ะเตรียมทำการสอบสวนทางวินัยกรณีจูดเบลลิงแฮมกองกลางทีมสิงโตคำรามอังกฤษที่ทำท่ากุมเป้าในเกมที่ต่อเวลาพิเศษเอาชนะสโลวาเกีย 2-1 เมื่อวันที่ 30 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะโดยเบลลิงแฮมค่ะทำท่าเอามือป้องปากก่อนลงมาลูบเป้าหันหน้าไปยังซุ้มมานั่งสำรองของทีมชาติสโลวาเกียหลังตีลังกายิงช่วยให้อังกฤษไล่ตีเสมอสโลวาเกีย 1-1 ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 90+5 ก่อนแซงชนะ 2-1 เข้ารอบ 8 ทีมไปพบกับสวิตเซอร์แลนด์หลังจบเกมค่ะเบลลิงแฮมได้โพสต์ผ่าน X ว่า การทำท่าดังกล่าวไม่ใช่ทำใส่ซุ้มม้านั่งสำรองของสโลวาเกีย แต่เป็นการล้อเล่นกับเพื่อนที่เข้ามาชมในสนามค่ะ ยูฟ่าแถลงการว่าผู้ตรวจสอบจะดำเนินการสอบสวนทางวินัยเกี่ยวกับการละเมิดกฎพื้นฐานของความประพฤติที่เหมาะสมตามมาตรา 112B หากพบว่ามีความผิดจริง เบลลิงแฮมวัย 21 ปีอาจถูกลงโทษแบนห้ามลงสนามอย่างน้อย 1 นัด หรืออาจถูกปรับเงินเท่านั้นค่ะ